คุณสอเมืองเกิน สวัสดีตอนบ่าย ครับท่านนายกอหลอดและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ ผมครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณสอเมืองเกิน
บ่เป็นหยังดอก ติดก็บ่เป็นหยัง
คุณกาดกำน้อย สวัสดีทีมงานทุกคนครับ ครับผม ก็สวัสดีเช่นกันนะครับ ก็จะมาคัด ตะโกนะครับ ผมก็ได้ถ้า FC ได้ติดตามก็จะได้ เห็นแล้วนะครับ ผมตะโกต้นนี้นะครับ เป็นตะโกลีลานะครับ ผมครับก็จะคัดเข้าลวดนะครับ ครับสวัสดี FC 20 ท่านนะครับ ผมคุณเศรษฐ์เซลซีสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับครับผมครับ
เราบ่เชื่อมเราบ่สามารถเชื่อมต่อ
ครับก็จะมาคัดเข้าลวดนะครับ เป็นตะโกลีลานะครับ ผมต้นนี้
อะไรยะเรีย ประสาทพี่น้องไปแล้ว สรุปแล้วจักสิให้เฮ็ดอิหยัง ปะหาเว้าพื้น
เขาก็ได้บอกที่เจ้าด้วย ไปฟังดีๆจะตัดครึ่งใบนะครับ ผมก็จะให้ดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะครับ พอตัด เลาะกิ่งที่เราไม่เอาออกก็จะเห็น ส่วนโค้งนะครับ ผมเห็นความเอี้ยวสรีระของต้นไม้นะครับ ครับ เป็นตะโกนะครับ ผมตะโกอีกต้นหนึ่งนะครับ ผม ตะโกลีลาอีกต้นหนึ่งนะ ครับ ตัดครึ่งใบได้นะครับ ผมตะโก ใบแก่ใบอ่อนก็ตัดได้นะครับ ผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ สาวๆน้อยๆนะครับ ผมครับคุณ สุรัตน์สวัสดียามบ่ายครับครับ ผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณสุรัตน์นะครับ ผมครับ ตั้งโครงแรกนะครับผมอันนี้ยัง ตั้งโครงรอกิ่งเขาใหญ่นะครับรอกิ่งเขาใหญ่ก็จะ ตัดทดนะครับผมตัดทดสั้นนะครับผม
เพิ่นเบิ่งตอนดัด
คือคนเบิ่งน้อย
มาช่วย อาจารย์ปอบอกว่าแจ่มเลย
ชัดบ่
อาจารย์ปอว่าตากล้อง อุบาท
FC คอมเมนต์ได้นะคะ อาจารย์หลอดเหงาค่ะ สาธิตเอ้ย
อืม
เอาสาธิตมาเข้าลวด
อืม พี่เอาเครื่องของพี่อ่านก็ได้ อาจารย์หลอดหาย
บ่ได้ถือมาบ่ได้อยู่พุ่นอ่ะฝากนะ
โอ้
ฝากนะ
ย
นี่ล่ะติ
ครับทำไม้ไม่ต้องรีบนะครับผมใจเย็นๆนะครับผม จะได้ไหม เอาเนี่ยจะหน่อย
คุณเสกอาจารย์หลอดเว้าภาษากลางให้แข็งเด้อเดี๋ยวสิ เสียชื่อคนอุบลบ้านเฮาเด้ว่าซั่น
<laughs> เว้าขาดขาดเกินเกิน ถือบ้างว่าถือบ้าง
เป็นสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์ของอาจารย์หลอด คันเว้าชัดก็สิบ่แม่นอาจารย์หลอดนะค่ะ อาจารย์ปอดูอหลอดบิดเพลินเลย
ครับ
บ่แม่นมาแล้วบ่
บ่ มาล่ะ คุณรัชพงศ์
รัชพงศ์ติไสบ่มี
อืม พี่สไลด์ออกแล้วสไลด์เขาไหม
ตัดใบครึ่งใบเหรอครับ ใช่ค่ะ
ครับผม
ตัดครึ่งใบนะคะ
เป็นกลาง
เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าดัดข้าง
ทายเอากันเองบัดนี้
หืม น้องพึ่งให้บ่
บ่
มีข้อความ เพราะว่าเราจะขึ้นเนี่ย
คุณกาดกำน้อยเมื่อวาน กับเมื่อเช้านี้ ข้าวลวดต้นไทรใบกลม กับต้นโพเล็กๆกิ่งหักไปหลายกิ่งเลยฮ่าฮ่า ตอบอาจารย์หลอด
ครับ
คุณกาดกำน้อยเมื่อวานกับเมื่อเช้านี้ ข้าวลวดต้นไทรใบกลม กับต้นโพเล็กๆ กิ่งหักไปหลายกิ่งเลยฮ่าฮ่าวะสัน
ครับผม
ใบแก้วต้นใบแก้วมันโอ้ใบโอ้ย
ของเจ้าขึ้นบ่
ต้นไทรใบกลมไทรใบกลมน่าจะเปาะมั้งเนาะ เปาะไหมอาจารย์หลอด
ไปกลมเปาะอยู่
กิ่งจะเปาะนิดหนึ่งนะคะ ค่อนข้างเปาะ ใส่ใบกลมเปาะอยู่แล้วเลย
คอมเมนต์จะขึ้นบ่ บ่ขึ้นเลย
มันเป็นอย่างไรหรอยุง เป็นบ่ กิ่งเก่าแก่ดีจังครับ คุณอย่าง
คุณรัชพงศ์
รัชพงศ์ เน็ตเฮามันบ่ดีบ่วะคือบ่เห็นนั่น
เห็นแต่หัวไปพอ คุณกากกันนี้
โทรศัพท์คือเป็นจั่งซี้วะ คุณกาดกำน้อยกิ่งเปาะมากครับ ค่ะใส่ใบกลมจะเปาะนะคะ ที่สวนบางกอกก็เปาะเหมือนกันค่ะใส่ใบกลม
ขึ้นมาอีกแล้ว สไลด์ตลอด <laughs> อาจารย์ตอง
อาจารย์ตงเหรอ
ตองเบิ่งจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอาจารย์ตง ตงอุบลบ่
บ่
ตง
ตองที่เป็นเฮ็ดเทียนทะเลนี่ แต่ก็บ่รู้ว่า อยู่ไส
ค่ะดัดแล้วก็จะมี สวดทรงแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เข้าลวดรอบสองนะคะเนี่ย ละโกต้นนี้ เข้าลวดรอบสองแล้ว ไม่น่าจะเกินรอบห้าน่าจะจบ เนาะอาจารย์จบไหม ไม่จบก็เกือบเนาะ บนนำเนาะ
อืมอืมว่าซั่น
เยี่ยมตา
สะท้อนแสง มันใจแห้งแต่พี่
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ไปหุ่นยับไปหุ่นยับไปหุ่นเลยส่งมาพี่เออ นั่นแหละ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ฮอด2 เดือนบ่เฮาเข้ามานี่บ่ฮอดเนาะ
ถึง
ฮะ ถึงอยู่
พร้อมกันกับต้น
ถึง2 เดือนอยู่บ่
พร้อมกันกับปลาลอยป่า
โอ้หัวใจรัว
คุณกาดเยี่ยมเลยอาจารย์หลอด สมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ย่องแตะมูเจ้าของนี่ละ
ๆมีอยู่ซ้ำนี่เหรอ คุณพานุวัฒน์
คุณพานุวัฒน์สวัสดีตอนบ่ายครับทีมงานบางกอกบอนไซทุกๆท่านครับ สวัสดีค่ะคุณพานุวัฒน์นะคะ สวัสดีเช่นกันค่ะ สวัสดี FC บางกอก25ท่านนะคะ หัวใจรัวเลยสำหรับ กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ อาจารย์หลอด จะไม่อดข้าวแรงแล้วนะคะ กำลังใจเยอะขนาดนี้น่าจะผ่าน
หมุนแล้วค่ะ
คุณพานุวัฒน์แชร์ให้แล้วครับค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ปอสวยงาม
เออหัวใจรัว
เหมือนเคยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ปอ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ โทรศัพท์ข่อยสงสัยสิได้ใหม่แล้วล่ะ คุณหยังยง
ๆคุณอนุสรณ์
คุณอนุสรณ์สวัสดีช่วงบ่ายแก่ๆครับอหลอดและทีมงานบางกอกบอนไซทุกๆท่านครับ สวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีนะคะ เมื่อยมือแล้วยงอ่ะ แข็งอยู่ สับเอามันก็เป็นลักษณะ
สวยงามเหมือนเดิมเหมือนเคยท่านนายกไม่อยู่อ้อหลอด
ก็ต้องวัดตลอด
ไม่เลี้ยงข้าวยายออนเลยไม่มีเสียงเลยฮ่าฮ่าวะท่าน <laughs> คุณซ้อเมืองเกินบอกยายออนไม่มีเสียงเลย
มีเสียง เหรอ
ครับ
ไม่มีเสียงเลยเหรอคะ ก็โหลดใจลาย
ครับก็เป็น ตะโกนะครับผมเป็นตะโกลีลานะครับผมครับก็ จะประมาณนี้นะครับผมดัดลวดเสร็จนี่คือเป็นลวดสองนะครับผมครับ หมุน
แต่มาทางพี่บ่ได้นะยังได้อยู่บ่
ได้
มันคือล
โอ้ ชัดเจน
สวยงามตามท้องเรื่อง
อ๋อบนาเชื่อ
น่าเชื่อเอาหลอดทำได้
นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม
แต่ก็ได้จริงๆ
ด้านหลังนะครับ
ครับซะ
หมุนออกได้เลย
ก็ได้
ได้ ติด
ติด ติด ติดปลาย
ครับ ก็ ครับยังไง